สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ อี พี สามสามหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสามสามหกนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หมายเลขหนึ่งครับเป็นสมเด็จเก่านะครับลงรักปิดทองมาครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ หลังเป็นคล้ายๆชฎานะครับ ด้านหลังมีคล้ายๆชฎานะครับ ปั๊มลงไปนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับ มีมวลสารครับเม็ดน้ำเงินเม็ดแดงเม็ดฟ้านะครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ แตกลายงาครับเนื้อออกเหลืองๆนะครับ กันละสองร้อยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เนื้อเป็นคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับเบาๆนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังเป็นยันและมีชื่อนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขหกเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นสองหน้านะครับ หมายเลขเจ็ดเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่แปดสองครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ สองสี่แปดหกนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะครับ มีตะโค้ดนะครับ เจริญพรหลวงพ่อคูณนะครับปีสามหกนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะเป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เนื้อพุนๆนะครับหล่อโบราณนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสองสี่แปดสองนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเหรียญใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาพร้อมเลี่ยมนะครับมีเกศานะครับ มีจีวรนะครับ มีเกศานะครับ สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ หลังเป็นหนุมานนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระคงนะครับเนื้อดินนะครับ สิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นพิมพ์ขีตาครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ปี หนึ่งห้าครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อทบเหมือนกันนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับ เนี่ยสมเด็จหลังลูกเหมือนนะครับหลวงพ่อแพรนะปีศูนย์เจ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นราหูนะครับกะลาแกะนะครับ ปิดทองนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นคุดอาจารย์วรานะครับ เป็นคุดสามกษัตริย์อาจารย์วราวัดโพทองนะครับหลังเป็นรอห้านะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก้นมีอุดผงนะครับ หล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นตะกรุดนะครับครูบาวังนะครับ ตะกรุดเก้ากลุ่มครับครูบาวังนะครับวัดบ้านดินนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นพุทโธน้อยนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ มีโค้ดหมายเลขครับ ออกวัดป่าหนองลมนะครับ สามสิบนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อเจิมนะครับ เป็นยันนะครับ หลวงพ่อเจิมวัดหอยลาดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ